นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อม แด่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อม แด่พระอรหันต์พระอริยสงฆ์ทุกองค์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อาตมาภาพขอน้อมนำพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงโปรดญาติโยม เพื่อให้แสงสว่างเป็นข้อคิดเป็นสัมมาปฏิบัติกับญาติโยม เพื่อให้ญาติโยมนั้น จะได้มีหลักในการดำเนินชีวิต และจะได้มีความสุขในปัจจุบัน เพราะคนทุกคนนั้น ย่อมปรารถนาความสุข ปรารถนาความเจริญ คนเราที่จะมีความสุขมีความเจริญได้ ย่อมเกิดมาจากการประพฤติปฏิบัติธรรม พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งยามตื่นยามหลับ ยามทำหน้าที่อะไรก็ตามธรรมย่อมรักษา ผู้ประพฤติปฏิบัติให้มีความสุขมีความร่มเย็น ในการทำหน้าที่นั้นๆและธรรมนี่เอง เป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งหลาย ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นที่ปฏิบัติธรรม แม้แต่เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆท่านเหล่านั้นก็ปฏิบัติธรรม เพื่อความหลุดพ้น จากความทุกข์เพื่อความหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดได้วันนี้ อาตมาภาพ จะแสดงเรื่องผลของกรรม ว่าส่งผลอย่างไรบ้าง บุคคลผู้เกิดมาในโลกนี้ ผู้มีปกติกระทำเหตุที่ดี ย่อมได้รับผลของความดี ส่วนบุคคลผู้มีปกติ ทำเหตุชั่วเหตุไม่ดีต่างๆ ก็ย่อมได้รับ ผลของความชั่วความไม่ดีต่างๆ เปรียบเสมือนบุคคล หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า จะปลูกกล้วยก็ตาม จะปลูกมะพร้าวก็ตาม จะปลูกผักก็ตาม ผลย่อมออกมาตามที่ญาติโยมได้ปลูกได้กระทำไว้นั้น เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงของธรรมชาติ ความจริงของโลกมนุษย์ ที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่บางทีนั้น ผลของการกระทำนั้น อาจจะช้าไปบ้าง ไม่ทันใจ ผู้กระทำ หรือว่าต้องการให้สำเร็จมรรคผลเร็วๆ ก็เลยพอส่งผลช้า ก็เลยเกิดความน้อยใจ หรือคนส่วนมากก็เลยพูดไปด้วยความเข้าใจผิดว่า ทำดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีผลไปเป็นต้น นี่คือการพูดของคนที่น้อยใจหรือเข้าใจผิด คนส่วนมากพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้น นี่ก็คือกฎของธรรมชาติ เปรียบเสมือนคนที่อยู่กับไฟ ก็ต้องเจอความร้อน อยู่กับน้ำก็เจอความเย็น รับประทานอาหารก็เกิดความอิ่มเป็นต้น ล้วนแต่เกิดมาจากผลของการกระทำเท่านั้น คำว่ากรรมนั้นไม่ใช่ใครโดนบันดาลให้ กรรมนั้นเกิดจากการกระทำของโยมเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมนั้น สามารถเลือกที่กระทำสิ่งที่ดีได้ หรือสิ่งไม่ดีได้ มาจากคุณธรรมในจิตใจของโยม มาจากความคิดในแง่บวก ในแง่ที่ความเจริญของญาติโยมเอง เพราะฉะนั้น บางคนนั้นส่วนมากก็ชอบพูดสนุกติดตลกคะนองปากไปว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปอย่างนี้ เป็นการเข้าใจผิด เป็นการพูดด้วยความเข้าใจผิด หรือว่าด้วยความคึกคะนองเป็นต้น ให้ญาติโยมเปรียบเสมือนการกระทำก็เปรียบเสมือนอาหาร อาหารนั้นมีสองชนิด มีผลต่างกัน อาหารที่ควรบริโภคที่ดี อาหารดีที่ควรบริโภคนั้นที่มีคุณภาพ หรือว่าไม่มีพิษต่อร่างกายนั้น ย่อมทำให้คนบริโภคนั้นได้รับประโยชน์อาหารก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงมีกำลังวังชา ในการประกอบอาชีพมีกำลังวังชาในการปฏิบัติธรรมเป็นต้นนี่เรียกว่าอาหารดีก็ส่งผลในด้านดีเปรียบเสมือนคุณธรรมความดีต่างๆที่ญาติโยมได้ปฏิบัตินั้น ก็ย่อมส่งผลต่อจิตใจของโยมและส่งผลต่อด้านร่างกาย ส่งผลต่อด้านจิตใจก็คือทำให้ญาติโยมนั้นมีจิตใจดีมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงจิตเป็นบวกก็คือ คิดในสิ่งที่ดีเป็นต้น และมีผลดีต่อร่างกายก็คือทำให้กายแข็งแรง มีกำลังวังชาไม่เจ็บป่วย ก็ใช้ร่างกายนั้นทำประโยชน์ต่อตนเองต่อสังคมต่อส่วนรวมได้นี่คือ ประโยชน์ของการบริโภคอาหารที่ดี ส่วนการบริโภคอาหารที่ไม่ดีปนด้วยพิษ ปนด้วยของไม่สะอาดเป็นต้น ย่อมให้โทษ แก่ร่างกายก็คือทำให้กายป่วยเป็นมะเร็งบ้าง เบาหวานบ้างความดันบ้าง โรคหัวใจบ้างอัมพฤกษ์อัมพาตบ้างแล้วก็มีโทษต่อจิตใจ ทำให้จิตใจนั้นหงุดหงิดห่อเหี่ยวฟุ้งซ่านเป็นต้น นี่คือ การบริโภคอาหารทั้งที่ดีและไม่ดีก็มีผลต่างกันฉันใด การประพฤติปฏิบัติธรรมก็ย่อมส่งผลที่แตกต่างกันไป ฉันนั้น คนที่ชอบทำดี ก็ย่อมได้รับผลของความดีคือ ให้คุณประโยชน์แก่ชีวิตและจิตใจของญาติโยมและของคนเราทุกคนนั้นย่อมปรารถนา สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นแต่บางทีด้วยความเข้าใจผิดบ้างหรือการคบ คนที่คบบ้าง ดังที่พระเจ้าท่านทรงตรัสว่า เป็นคนนั้นควรหลีกหนีคนพาลให้ห่างไกล เพราะคนพาลสันดานไม่ดีนั้น ย่อมนำจิตใจของผู้คบให้ตกต่ำ คนเป็นโจร ก็ย่อมชวนคนที่คบให้เป็นโจรด้วย คนที่เล่นการพนัน ก็จะชวนคนที่เป็นมิตรนั้นไปสู่การพนันด้วย และการพนันนี้เอง เป็นหนทางแห่งความหายนะมากมายในโลกมนุษย์นี้เพราะฉะนั้น การคบคนก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะนำพร่ำสอนว่า ให้ใช้สติปัญญาของเราก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เลือกคบคนหรือว่าเลือกปฏิบัติธรรม ให้เหมาะสมกับตัวเรา ให้เหมาะสมกับสังคมเป็นต้นนั้น ถ้าญาติโยมประพฤติปฏิบัติธรรมที่ดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีลแล้ว ผลของความดีนั้นย่อมส่งผลให้ญาติโยมนั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองให้คิดง่ายๆว่าระหว่าง เป็นคนผู้ให้ กับคนที่รับ อย่างไหนดีกว่ากันคนส่วนมากจะตอบว่า เป็นบุคคลผู้ให้นั้นย่อมดีกว่าเพราะได้เสียสละได้บริจาคทาน ได้ขจัดความตระหนี่หรือว่า ได้ขจัดความโลภอยากได้ให้มันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเป็นการปฏิบัติธรรม เพื่อขจัดกิเลสให้เบาบางลงไปคนส่วนมากจะตอบอย่างนี้ ส่วนคนส่วนน้อยก็จะตอบว่าการเป็นผู้รับก็ดีสบายดีแต่ว่าเราเอามาเปรียบเทียบกันผู้ให้ได้บุญได้บารมีได้ความดีต่างๆ ผู้รับไม่ได้บุญไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีบารมีอะไรเลย ก็จะสะสมความไม่ขยันหมั่นเพียรเป็นผู้ขอตลอดไป ชาตินี้เป็นผู้ขอ ชาติต่อไปเกิดมาก็เป็นผู้ขออีกเป็นต้น ส่วนคนที่ให้ เป็นการเพิ่มพูนธรรมก็คือขจัดความตระหนี่ขจัดความโลภแล้วก็มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น แล้วก็มีใจประกอบด้วยความกตัญญูรู้คุณเห็นคุณงามความดีของท่านอื่นเป็นต้น และบุคคลผู้ให้นั้น ย่อมมีโอกาสมีความสุขย่อมมีโอกาสร่ำรวย ย่อมมีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องกลับมาเกิดอีกได้ นี่เรียกว่าผลของการเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับฉันใด เพราะฉะนั้น บุคคลผู้เป็นผู้รับนั้น ย่อม เป็นที่น่ารังเกียจมากๆถ้ารับมากเกินไปไม่ช่วยเหลือตนเองก็เป็นที่รังเกียจของคนอื่นเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเกิดมาจากผลกรรมคือการของกระทำของตนเองเท่านั้น ให้สำเร็จ ให้สังเกตคนที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ก็เพราะอะไรเพราะว่ามาจากการกระทำทั้งนั้น การกระทำในหน้าที่การงาน ด้วยการขนขวายค้นคว้าความขยันหมั่นเพียร หมั่นปรึกษาผู้รู้หมั่นปรึกษาผู้สำเร็จมาก่อนมีความสำเร็จมาก่อนแล้ว ก็มาดัดแปลงแก้ไขประพฤติปฏิบัติธรรมตาม บุคคลนั้นก็สามารถ สำเร็จในชีวิตทั้งในหน้าที่การงาน สำเร็จชีวิตสำเร็จความสุขในหน้าที่ของการปฏิบัติธรรมได้เพราะฉะนั้นล้วนแต่มาจากการกระทำของคนเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการกระทำที่บุคคลกระทำนั้นย่อมเปรียบเสมือนเงา ที่ติดตามไปทุกหนทุกแห่งทุกภพทุกชาติบางคนเข้าใจผิดคิดไปว่าความดีที่ทำไม่ยอมส่งผลสักที ไม่ยอมส่งผลให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ยอมส่งผล ให้ตัวเองมีความสุข หรือไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าคนนั้น คดโกงบ้านเมืองทำผิดทำชั่วทำไม่ดี ทำไมยังมีความสุขในปัจจุบัน ยังมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้เพราะอะไรเพราะว่าผลของกรรมนั้นมันส่งผลที่แตกต่างกันไปตามวาระ ตามความเหมาะสมตามกำลังของกรรมนั้น เปรียบเสมือนเงาของคน ทุกคนนั้นจะมีเงาติดตัวอยู่เสมอ แต่เวลาเงาที่จะส่งผลให้เห็นได้จะต้องมีแสงสว่างสะท้อนให้เงาออกมา หรือว่าถ้าเราเข้าในที่มืดไม่มีแสงเงานั้นก็จะไม่หายไปไหนอยู่กับตัวแต่ไม่สะท้อนให้เห็นได้ หรือว่าดอกไม้เวลาไม่ออกดอกนั้นดอกไม้ก็ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่กับต้นไม้นั่นเอง ผลไม้ก็เหมือนกัน เวลายังไม่ถึงฤดูกาลผลไม้ว่าจะเป็นมะม่วงทุเรียนองุ่นก็ตาม ก็ยังไม่ได้หายไปไหนก็อยู่กับต้นนั่นเองเพียงแต่ไม่ถึงวาระที่จะออกช่อหรือออกมาเป็นลูกได้ กรรมที่บุคคลกระทำก็เหมือนกัน บางที ยังไม่ถึงวาระที่จะส่งผล คนก็เลยยังไม่ได้รับผลของการกระทำดีในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้น นี่ก็คือเป็นการแนะนำญาติโยมให้เข้าใจว่า ผลของการกระทำนั้น ย่อมเกิดขึ้น ย่อมส่งผลให้กับญาติโยมแน่นอน การกระทำนั้นมีทั้งทางกาย การกระทำทางวาจา การกระทำทางใจเป็นต้น ถ้าเราทำดีทางกายก็คือ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม แล้วก็เอากายนั้นไปทำหน้าที่ทำประโยชน์ทำการงานเป็นต้นนี่เรียกว่า ทำดีทางกาย เดี๋ยวกรรมของการที่กระทำดีทางกายก็ส่งผลให้กายนั้นแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่พิกลพิการเป็นต้น ส่วนการกระทำทางกรรมทางวาจาก็คือ ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบเป็นต้นแล้วก็เอาวาจาไปพูด เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นพูดเป็นปิยวาจา พูดอ่อนน้อมถ่อมตน หรือแนะนำประโยชน์ให้กับผู้อื่นเป็นต้น ผลของทางวาจาก็คือส่งผลให้คนนั้น มีวาจาที่น่าฟัง มีวาจาที่น่านับถือมีวาจาที่เชื่อถือได้เป็นต้น นี่ก็คือผลของกรรมของการกระทำทางวาจา ส่วนผลการกระทำทางใจก็คือถ้าคนไหนมีใจดี มีใจที่มีคุณธรรม มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตากรุณา เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เมตตาต่อผู้อื่นเป็นต้นบุคคลนั้นก็จะมีผลด้านจิตใจก็คือเป็นคนจิตใจของแข็งแรง ไม่ท้อแท้ พอใจดีมันก็จะส่งผลให้การกระทำดีด้วย แล้วก็ส่งผลให้มีวาจาที่ดีน่าฟังด้วย แล้วก็ส่งผลให้หน้าตาเบิกบานแจ่มใสเป็นต้นด้วยเพราะว่า กายวาจาใจนั้นสืบเนื่องต่อกันเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกัน และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า มโนเศรษฐามโนพยาเป็นต้น ทำทุกอย่าง มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ การที่ญาติโยมจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามจะดี ไม่ดี ตัดสินใจจะพูดอะไรก็ตามทั้งที่ดีไม่ดีก็ตาม ก็มาจากการตัดสินใจของใจว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ควรพูดใจก็ตัดสินใจสั่งการไปให้กายกระทำ สั่งการให้วาจาพูดเป็นต้นเพราะฉะนั้น การกระทำของใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติโยมได้รับในปัจจุบันนี้เอง ล้วนแต่เกิดมาจากการกระทำของใจเป็นอันดับแรก แล้วก็สั่งการมาทางกายทางวาจาให้ทำอย่างนี้ให้พูดอย่างนี้ พอทำไปแล้วพูดไปแล้ว ผลของการกระทำย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนี่เรียกว่าผลของกรรมเกิดมาจากการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าญาติโยมต้องการความสุขความร่มเย็นในปัจจุบันนี้ ก็ สั่งกายให้กระทำสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ สั่งวาจาให้พูดสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นต้นไม่พูดให้เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่ก็จะมีความสุขทั้งกายความสุขทางวาจาความสุขทางใจในปัจจุบันนี้ และผลของการกระทำในปัจจุบันนี้ ก็จะส่งผลให้ถึงชาติต่อไปเพราะคนเรานั้นเกิดมาแล้วก็ต้องตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ ถ้าเกิดมาชาติไหนทำดีไว้มากชาตินั้นก็มีความสุข เกิดมาใหม่ก็มีความสุขถึงพร้อมดีฝ่าของเก่าเป็นต้นเพราะฉะนั้น หรือว่าญาติโยมคนไหนต้องการปฏิบัติ ให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องถึงพร้อมด้วยการกระทำดีทั้งทางกายทางวาจาทางใจเป็นต้น คุณธรรมความดีต่างๆที่ญาติโยมทำนี้เอง จะเป็นกรรมเป็นบุญเป็นบารมีเป็นเงา ติดตามญาติโยมไปทุกภพทุกชาติอาตมาภาพได้แสดงเรื่องผลของกรรมคือการกระทำของญาติโยมนี้ ก็สมควรแก่เวลา ก็ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบุญกุศลความดีทั้งหมดที่ญาติโยมนั้นได้กระทำมาแล้วทั้งหมดนี้ จงอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกคนนั้น จงถึงพร้อมด้วยความสุขกายสุขใจ ถ้าคิดปรารถนาสิ่งใด อันประกอบชอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งที่ญาติโยมนั้นได้มุ่งมั่นปรารถนาดังความสำเร็จตั้งใจทุกประการเทอญเอวังก็มีด้วยประการราชนี